สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การทำศัลยกรรมจมูกครั้งแรกของผมนะฮะมีหลายคนถามเข้ามาในเพจของผมว่าผมอายุจะ 50 แล้วทำไมหน้าเด็กอย่างนี้ถามว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ผมจะสาธยายนะครับเป็น EP EP ไปเลยนะครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์การทำจมูกศัลยกรรมจมูกครั้งแรกนะครับ ผมทำโรงพยาบาลครับอยากรู้ inbox เข้ามาอยากรู้กดไลค์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นโรงพยาบาลอยู่แถวถนนพระรามที่2นะฮะโรงพยาบาลนี้ค่อนข้างมีการโฆษณาเกี่ยวกับการศัลยกรรมนะครับอย่างมากมายนะครับเอาดารามาเป็นพรีเซนเตอร์การทำศัลยกรรมจมูกของผมครั้งแรกเนี่ยในความรู้สึกนะครับตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือเราไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรเลย ตอนทำเนี่ยรู้สึกได้นะครับว่ามันรู้สึกกึกกึกกึกที่จมูกนะครับแล้วก็ถามว่าฉีดยาชาชาไหมมันชา มันไร้ความรู้สึกนะครับ มันก็ยังรู้สึกได้ว่าเขาทำอะไรกับจมูกเรานะครับ ครั้งแรกเลยที่ทำศัลยกรรมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ happy เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะพยายามหารูปให้ดูว่ารูปค้นรูปไม่เจอแล้วเพราะมันนานมากแล้วครั้งแรกที่ผมทำศัลยกรรมคือพศ 2528 ศัลยกรรมครั้งแรกเนี่ยผมทำในราคา 8,000 บาท 8,000 บาทสมัย 30 ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างแพงมากทำมาแล้วคุณเชื่อไหมฮะว่า หมอไม่รู้ว่าลืมหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็คือมันจะมีผ้าก๊อซติดอยู่ในรูจมูกนะครับ1อาทิตย์เนี่ยผ้าก๊อซมันดันออกมานะครับ แล้วทำให้จมูกนะครับ เป็นรอยนะฮะเป็นรอยเลยเป็นรอยเห็นชัดเจนนะครับ ซึ่งผมรู้สึกกังวลมากนะตอนนั้นก็คือไปปรึกษาหมออีกครั้งหนึ่งหมอก็บอกว่าหมอก็บ่ายเบี่ยงว่ามันไม่ใช่ความผิดของหมอนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แต่จมูกอันนั้นอยู่ได้ 3 ปีนะครับ ผมก็มีการแก้จมูกนะครับพอแก้จมูกอยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมแก้จมูกครั้งที่ 2 ที่ไหน ครั้งนี้เล่าความรู้สึกเล่าประสบการณ์ครั้งแรกที่ทำจมูกเล่าบอกถึงสถานที่อยู่ที่ไหนก่อน แล้วก็ EP ที่ 2 เจอกันครับเดี๋ยว EP ที่2เดี๋ยวผมจะมาเล่าการทำจมูกครั้งที่ 2 ของผมนะครับติดกดไลค์กดติดตามนะครับเพจของผมนะครับ Zumba BKK ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม แล้วผมจะมารีวิวการทำศัลยกรรมหน้าของผมทีละอย่างอายุเท่าไหร่ทำอะไรบอกหมดเลย บอกถึงข้อดีข้อเสีย บอกที่ดีและสถานที่ที่รีวิวสถานที่ที่ไม่ควรไปทำให้ทุกคนได้รู้นะครับเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคลิปนี้ได้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ